สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดพลมณีนะคะครูมินก็นะคะอยากจะ มาพูดถึงนะคะนักเรียนที่เรียนย้อนหลังในคลิปวิดีโอนะคะวิชาครูมินภาษาจีนนะคะ คราวนี้ นะคะนักเรียนที่เข้ามาเรียนไลฟ์สดนะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาเรียนไลฟ์สดกันนะคะ ครูมินก็ได้มีอ่านบทความสั้นๆให้ฟังไปแล้วเนาะนะคะ คราวนี้คือนักเรียนสามารถอ่านคำแปลได้ตามนี้เลยค่ะว่า การเขียนพู่กันจีนนะคะ เราไปต่อบทที่ 1 ใช่ไหมคะ อันนี้คือบทที่ 1 บทความสั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะไปต่อบทที่ 2นะคะคร่าวๆกันเลยในวันนี้นะคะ การเขียนพู่กันจีนนั้นนะคะเป็นศิลปะของการเขียนตัวอักษรจีนที่ตกทอดกันมาแต่โบราณของจีน หลังจากการ สร้างและการพัฒนานั้นเป็นเวลานับพันปีแล้วนะคะ ได้กลายเป็นรูปแบบศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร รูปแบบตัวอักษรจีนนะคะ เป็นการเขียนพู่กันจีนที่พบโดยทั่วไปนั้นมีอักษรจ้วนซู หลี่ซู ไข่ซู เฉาซู และสิงซู และตัวอักษรสิงซูนั้นเป็นรูปแบบการเขียนลายมือที่ใช้บ่อยที่สุดและก็สะดวกที่สุดแล้วค่ะ นะคะ เครื่องมือในการเขียนพู่กันจีนเรียกว่าสี่สมบัติแห่งห้องหนังสือคือพู่กันน้ำหมึกกระดาษและจานฝึกฝนหมึกนะคะ ก่อนที่จะได้เรียนเขียนพู่กันจีนนั้นต้องเรียนรู้การใช้พู่กันจีนก่อน ผู้เรียนนั้นจะต้องเริ่มเรียน ด้วยการเริ่มต้นเบื้องต้นจากการเรียนจากการเขียนอักษรไขซูนะคะ ไขซูก่อน ซึ่งนะคะนักเรียนก็สามารถไปเปิดอ่านบทความได้ในไฟล์ที่ครูมิ้นส่งให้นะคะ อ่ะคราวนี้คืองานชิ้นที่ 1 ของบทที่ 2 ครูฝากเลยค่ะ เขียนตามนี้เลยค่ะ นักเรียนเปิดไฟล์ครูมานะคะ แล้วก็เขียนตามลำดับขีดได้เลยนะคะ เปิดไฟล์มิ้นบทที่ 1 นะคะ มิ้นบทที่ 1 เขียนวันที่ค่ะ 2021年11月16日นะคะ แล้วเขียนหัวข้อว่าวิธีเขียนตามลำดับขีดตัวอักษรจีนบทที่ 2 นะคะ นักเรียนก็เลยเขียนเลยค่ะเจ้อนักเรียนอ่านออกเสียงตามครูเจ้อนี่นี้ this เอาลิ้นแตะเพดานข้างบนนะคะม้วนลิ้นเจ้อนี่นี้ this นะคะ และนักเรียนก็เว้นลงมา 1 บรรทัด เว้นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนบทที่ 1 เลย นักเรียนเคยทำแล้วบทที่ 1 ใช่ไหมคะ อันนี้บทที่ 2 นักเรียนก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ตี้อีถี ตี้เออถี ตี้ซานถี ตี้ซื่อถี ตี้อู่ถี ไปจนถึงอะไรคะ ลิ่วชีปา 六七八九十11 12โอเคไหมคะ นะคะ นักเรียนเปิดไฟล์มิ้นบทที่2นะคะ และนักเรียนเปิดหน้าที่กูบอกได้เลย ส่งภายใน 29-30 พฤศจิกายนนะคะ 10 คะแนนนะคะ นักเรียนแค่เขียนลำดับขีดนะคะ เอาตามเขาเลยเนี่ยเห็นไหมนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยมาออกเสียงตามครูก่อนดีกว่า这儿这儿นี่นี้ ซูซู หนังสือ 这书ก็คือแปลว่าอะไรคะ หนังสือเล่มนี้ ถูกต้องไหมคะ อันนี้เราเรียนคำศัพท์ก่อนสัปดาห์นี้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนทบทวนนะคะคำศัพท์ และเราก็จะไปต่อในบทสนทนากันเลยนะคะ คราวนี้ข้อที่ 3 ค่ะ หน้า นั่นนั้น that นะคะ วิธีการเขียนก็มีตามนี้ นักเรียนก็เขียนตามนี้ได้เลย ปีแปลว่าปากกาหรือว่าดินสอ ถ้าดินสอเขาเรียกว่าเชียนปี่นะคะ เชียนปี่แปลว่าดินสอนะคะ เหมาเนี่ยแปลว่าขนนะคะต่อเปิ่นแปลว่าสมุดค่ะอ่ะเปิ่นเปิ่นแปลว่าสมุดนะคะ เปิ่น อ่ะไหนอันนี้เปิ่นข้อที่5นะคะ เปิ่นแปลว่าสมุดนะคะ เปิ่นสมุดนะคะ เปิ่นสมุดวิธีการเขียนก็ตามนี้เลยค่ะ นักเรียนดูในชีตไฟล์ประกอบเอกสารเรียน และนักเรียนก็จดลงในสมุดได้เลย ข้อที่ 1 2 3 ถึงข้อ 12 นะคะ ทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ ในการเก็บคะแนนในครั้งนี้ นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็จะได้ไปเลย 10 คะแนน และส่วนสัปดาห์ถัดไปเราจะไปเริ่มบทสนทนาแล้วค่ะ เราค่อยทำคลิปวิดีโอกันสัปดาห์หน้านะคะ ครูมิ้นจะแจกงานอีกชิ้นหนึ่งเอาไว้ให้นะคะ อันนี้คือเขียนนะคะ เขียน 10 คะแนนนะคะ เดี๋ยวจะมี พูดอีก 10 คะแนนนั่นเองนะคะ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งไปดูคลิปไฟล์ได้เลยนะคะ ครูฝากเอาไว้ สุยแปลว่าใครนะคะ เตอะแปลว่าของ ซูเปาแปลว่ากระเป๋าหนังสือ ซูแปลว่าหนังสือ เปาแปลว่า กระเป๋านะคะ นักเรียนก็เขียนตามนี้ได้เลยค่ะนะคะ การบ้านนะ ครูก็ฝากไว้ทั้งหมดนะคะ 12 ข้อนะคะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ออกเสียงให้ถูกนะซีเวข้อที่ 7 ค่ะ ซีเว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  C U A U A U A ซีเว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  ซีเวแปลว่าเรียนนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นซีเวเซิงแปลว่านักเรียน แต่ถ้าเซิงคำเดียวแปลว่าเกิด หรือว่าแปลว่าชีวิตซีเวเซิงซีเวเซิงจะเสียงเบาๆซีเวเซิงนักเรียนนั่นเองนะคะ นักเรียนมีชีวิตเพื่อมาเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองซีเวเซิงนะซีเวเซิงตั้งแต่เกิดเรียนรู้ตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ เปิ่นจึ๊เปิ่นแปลว่าสมุด นอกจากแปลว่าสมุดเล่มแล้วหนังสือแล้วก็แปลว่ารากได้ด้วยนะคะ นักเรียนจดลงไปเหมือนบทที่ 1 เลยนะคะ เปิ่นแปลว่าสมุดจื่อแปลว่าจื่อเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อแปลว่าสมุด แต่ถ้าจื่อตัวเดียวแปลว่าเด็ก เข้าใจเอ่ย จื่อนะจะเป็นเสียง 3 แต่ถ้าจื่อคำเดียวคือย่อมาจากเปิ่นจื้อแปลว่าสมุด แต่ถ้าจื่อออกเสียง 3 วรรณยุกต์จื่ออือจื่อจื่อจื่อแปลว่าเด็กนะคะโอเคไหมนะคะครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งเจ้อซูลิ้นแตะเพดานข้างบนเจ้อม้วนลิ้นนิดๆเจ้อจือเออเจอเจ้อซูอูซูเจ้อซูหน้า หน้า ปี ปี นะคะเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อ学学学生学生นะคะ这书那笔谁谁ใคร的ของแสดงความเป็นเจ้าของซูเปากระเป๋าหนังสือกระเป๋านักเรียนนั่นเองซูหนังสือเปา ปอเอาเปากระเป๋านะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เรียนอะไรมากมาย เรียนคำศัพท์เท่านี้แหละค่ะลูกนะคะครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ใจเจียนค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับไปส่งด้วยนะคะ ส่งงานนะคะ การเขียนนะคะ 10 คะแนนนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วก็ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ